มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไรในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
อารามส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำ
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
จนเห็นความเป็นไป
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ
สิ้นกำหนัด
บัณฑิตกล่าวขาน
สถิตสถานตั้งีเอาไว้
ว่าเป็นสิ่งด วันนี้เรามีธรรมะ
สลาย
เรามาพบพระศึกษาชีวี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
ทิ้ง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
ไปแห่ง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมอยู่เป็นสุข ธัมโมหเวรักขติธรรมจาริง
ทาง
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
ส่ง
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้ว ย่อมนำความสุขมาให้ ณทุกขติงคัจฉติธรรมจารี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเทศสีปราภโว ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน หลวงตามีชาดกเรื่องหนึ่งมาเล่าสู่ฟัง เพื่อที่จะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเราได้บ้าง มีพระเจ้าแผ่นดินพระองค์หนึ่ง นะทรงมี พระราชโอรสมีลูกชาย หัวแก้วหัวแหวน หวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าจะให้เป็นกษัตริย์สืบต่อราชบัลลังก์ แต่ว่าเจ้าชายองค์นี้นะ มีนิสัยดุร้าย เป็นคนโกรธง่าย ใครทำอะไรไม่ถูกจิตถูกใจก็จะด่าเลยด่า แล้วก็ ตบตีบางทีก็ไปตบตีบางทีก็สั่งประหารชีวิตเลย มีนิสัยดุร้ายมากพวกมหาดเล็กต่างๆนี่ก็เปลี่ยนบ่อยอยู่ด้วยไม่นาน ก็จะเปลี่ยนคนใหม่ชุดใหม่ เอาให้ถูกใจนะเพราะฉะนั้นคนที่มาอยู่กับเจ้าชายนี่จึงค่อนข้างจะเป็นคนที่ สอพลอเป็นคนเลียเก่ง ยอเก่งพูดง่ายๆ ก็จะเอาเรื่อง เกี่ยวกับความสนุกสนานเพลิดเพลินมาเล่าให้ เจ้าชายฟังว่าตรงนั้นมีความสนุกสนานเพลิดเพลินอะไรบ้าง ให้เจ้าชายเกิดความอยากไป เพราะตัวเองก็จะได้ไปด้วยก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด และเจ้าชายก็ไปเรียกว่าเป็นเจ้าชายเสเพลธรรมเลสัมมเลเทเมา นะผู้เป็นเสด็จพ่อเนี่ยก็เป็นห่วงคิดหนักเหมือนกันว่าเอ๊ะจะทำอย่างไรถึงจะแก้ไขนิสัยเจ้าชายซึ่งเป็นคนดุร้าย เป็นคนขี้โกรธเป็นคนขี้โมโห อย่างนี้ได้ ก็เรียกประชุม ปุโรหิตนะปุโรหิตก็คือ ที่ปรึกษาของพระราชาซึ่งท่านก็คัดเลือกผู้ทรงคุณวุฒิ มาเป็นที่ปรึกษาให้คำปรึกษาแนะนำเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นก็จะอาศัยท่านเหล่านี้แหละ ให้แนะข้อคิดแนะนำวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาวางแนวทางในการแก้ไขวางแนวทางในการ พัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง ในปัจจุบันเขาก็เรียกว่าองคมนตรีเนาะใน ประเทศไทยของเราก็เรียกว่าองคมนตรีก็คือที่ปรึกษาของในหลวงนั่นเอง ในหลวงก็จะ เรียกประชุมแล้วก็ให้คำปรึกษาหารือในเรื่องที่เป็นประโยชน์ ในเรื่องอะไรที่เป็นปัญหาก็ช่วยกันแก้ไข ซึ่งท่านเหล่านี้ก็จะต้องกล้าพูดความจริง กล้าเสนอความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ ต่อพระราชาเพราะว่าพระราชาถือว่าเป็นผู้ปกครองสูงสุดไม่มีใครกล้าที่จะไปพูด ไปคุยด้วยตลอดเวลาไม่เหมือนคนทั่วๆไป หรือตำแหน่งอื่นๆก็เช่นเดียวกันในสังคมของเราเนี่ยถ้าตำแหน่งสูงไปนี่ ก็ไม่ค่อยมีใครไปพูดไปคุยด้วยหรอกเรียกว่าหาคนที่จริงจังจริงใจยากมีแต่คน สอพลอพูดง่ายๆ อย่างเราจะเห็นได้ง่ายๆในภาพยนตร์ที่เขาแสดงเรื่องจักรวงศ์เนี่ยก็จะมี คนเหล่านี้พวกมหาดเล็กพวกปุโรหิต เรียกว่าถ้าได้คนดี มีความคิดหลักแหลมมีความฉลาด ไม่กินสินบาทไม่คาดสินบนนี่ก็จะพระราชาก็จะ มีความก้าวหน้า มีความเจริญรุ่งเรืองในราชสมบัติจะสามารถรักษาราชสมบัติได้ พระราชาพระองค์ก็ประชุมปุโรหิตทั้งหลายเนี่ยผู้ ทรงคุณวุฒิทั้งหลายนี่ ก็แจ้งในที่ประชุมว่าเนี่ย โอรสของเราเนี่ยลูกชายของเรามีนิสัยดุร้ายนี่ ต่อไปจะต้องเป็นพระมหากษัตริย์เป็นพระเจ้าแผ่นดินในอนาคตเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะแก้ไขนิสัยของเขาได้ จะทำยังไงจะมีวิธีการอย่างไร ทุกคนก็ไม่กล้าพูดเงียบ เงียบเลยนิ่งเงียบหมอบ ก้มหน้า ก็มีคนหนึ่งคนกล้าคนหนึ่ง พูดออกมาว่าขอถวาย บังคมพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระองค์มีวิธีเอาบอกมา วิธีนี้เป็นความลับจะต้อง บอกกับพระองค์2 ต่อ 2เท่านั้น2 ต่อ 2เท่านั้นถึงจะแจ้งได้จึงจะบอกได้ พระราชาก็บอกว่าเอางั้นคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปให้หมดนะคนไม่เกี่ยวข้องออกไปแล้วก็ปุโรหิตก็กราบทูลบอกว่า ข้าพระองค์มีวิธีการขอให้ พระองค์เนี่ยมอบเจ้าชายนะ ให้อยู่กับพระองค์ให้อยู่กับข้าพระองค์เลยไปไหนมาไหนก็ให้ไปด้วยนะพระราชาก็ตกลงนะ ตกลงปุโรหิตนี่ก็ได้เป็นมหาดเล็กผู้ใหญ่กับพระราชาล่ะกับเจ้าชายพระโอรส ไปไหนก็ไปด้วยตลอด ปุโรหิตก็ตามใจทุกอย่างนะตามใจพาไปเที่ยวอธิบายให้ฟังว่าต้นไม้นี้ต้นไม้นี้เป็นยังไงสภาพแวดล้อมบ้านเมือง เจ้าชายนี่เป็นคนที่สมาธิสั้นขี้โกรธขี้โมโหไม่อยากอยู่ที่ไหนนั้นก็ไปเที่ยวสนุกสนาน มีครั้งหนึ่ง ไปในป่าไปมันเป็นสวนป่าที่สวยงามมาก ปุโรหิตก็บอกว่านี่ต้นไม้นี้นะไปชี้ให้ดูต้นไม้หนึ่งนี่ต้นไม้เป็นต้นไม้แปลกหาได้ยากในโลกและเป็นต้นไม้ที่หายากด้วย ถ้า พระองค์ จะเอาใบมาให้เสวยเพราะเป็นต้นไม้หายาก เป็นต้นไม้หายากมาก อ้าวลองเอามาเราจะเสวยลองดูเผื่อเราจะ มีฤทธิ์มีเดช ขึ้นมาได้บ้าง เจ้าชายได้ใบไม้มาก็เคี้ยวรู้สึกว่าขม ขม เข้าไปในลิ้นในคอเลยนะในพระศอในคอเลยขมมากขมปี๊ดเลยทีเดียว รีบถมทิ้งเลยนะแล้วก็ โกรธรู้สึกโกรธกลิ้วขึ้นมาเลยแล้วก็สั่งทหารไปตัดไปโค่นไปล้ม เรียกว่าต้นไม้นะย่อยยับไปในทันทีทันใดเลยในทันทีทันใด เรียกว่าทำให้สะสมความโกรธ จนกระทั่ง หายความโกรธความโกรธเบาๆลงบ้างแล้วนี่ ปุโรหิตก็เลยกราบทูลว่านี่แหละพระองค์ นี่แหละพระองค์ ถ้าพระองค์ถ้าต้นไม้นี้นี่เป็นคนนะเขาคงจะตายไปแล้วก็จะแหลกละเอียดไปเพราะฝีมือของพระองค์เขาคงจะแหลกละเอียดไปหรือถ้าเป็นพระบิดาของพระองค์อย่างนี้พระบิดาคงจะแหลกละเอียดไปแล้วนี่เพราะความโกรธ เพราะความโกรธการจะเป็นมกุฎราชกุมารการจะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ถ้าขึ้นครองเมืองแล้วไปทำลายล้างผู้คนในลักษณะอย่างนี้ไปทำลาย ทำร้ายผู้คนซึ่งเราไม่พอใจซึ่งเราไม่ชอบ ผู้คนทั้งหลายก็จะไม่มีใครรักพระองค์เลยเห็นไหมป่าแห่งนี้เนี่ยไม่มีใครไม่มีต้นไม้ต้นไหนรักพระองค์เลยถูกตัดถูกโค่นหมดเลย เพราะ อุปนิสัยใจคอของพระองค์ที่มันดุร้ายโหดร้ายอย่างนี้แหละ เจ้าชายก็ฟังก็พิจารณาตาม พิจารณาตามเจ้าชายก็มีไหวพริบปฏิภาณอยู่บ้างก็เลยได้คิดว่า เรานี่เป็นผู้นี้นิสัยดุร้ายไม่ดีเวลาโกรธดุร้ายมาก็ทำลายข้าวของเสียหายหมดเลยเอ้าต่อไปเราจะไม่โกรธเราจะไม่โกรธไม่ดุร้ายอีกแล้วขอให้ท่านอยู่ใกล้ๆเรามี ให้สติเราอยู่เรื่อยๆนะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเจ้าชายก็เอาปุโรหิตนี้ไปด้วยทุกครั้งแล้วก็คอยให้สติอยู่เรื่อยๆท่านก็ปรับปรุงตัวเองใหม่เป็นเจ้าชายที่มีจิตเมตตา ต่อผู้คนทุกหมู่ทุกเหล่าพอได้ขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อพระบิดาก็เป็นที่รักของประชาชนทั่วๆไป เพราะอะไรเพราะรู้จักกลับจิตกลับใจตัวเองเนี่ยเห็นไหมท่านสาธุชนทั้งหลายคนที่มีนิสัย ต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นในจิตในใจหรือเราเป็นคนนิสัยอะไรต่างๆมันสามารถแก้ไขได้ เพราะว่านิสัยต่างๆที่เราทำเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจาก ความเคยชินของเรา ความเคยชินของเราที่เราสั่งสมมาทำอยู่บ่อยๆบางคนนี่ชอบด่าทีแรกก็ยังด่าไม่เป็นหรอก พอหัดด่าทีนี้หัดด่าโอ้ยไม่รู้ว่าคำด่าคำพูดคำจามาจากไหนไหลออกมาเลย บางคนพูดออกมานี่ แต่ก่อนก็เป็นคนพูดจาที่สุภาพอ่อนโยนนะพอไปอยู่ในกรุงเทพไปอยู่ใกล้ๆสลัมกลับมาบ้านหน่อยมีทั้งสัตว์เลื้อยคลานไหลออกมามีทั้งตัวอะไรก็ไม่รู้ไหลออกมาหมดนะเรียกว่ามีไหวพริบปฏิภาณดีมากในการด่าไม่ต้องไปเรียนมาจากไหน แต่สิ่งเหล่านี้เรามันไม่ได้มากับเราตั้งแต่เกิดตั้งแต่กำเนิดเลย เราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้นะถ้าเรารู้จักฝึกและรู้จักหัดโดยเฉพาะกับลูกๆหลานๆของเราเนี่ยเราควรจะฝึกลูกฝึกหลานของเราให้พูดดีๆมีจิตเมตตาให้เป็นผู้มีจิตเมตตาอย่าให้เป็นคนมีจิตใจโหดร้าย อย่าพูดไปด่าไปว่าไปอะไรอย่างนี้เพราะว่าความคิดประทุษร้ายนี่หรือโทสะนี่โทสะเป็นตัวร้ายกาจ หลวงตาก็เคยเห็นนะเคยเห็นเพื่อนบางคนเพื่อนบางรูป ตอนแรกนี่เป็นพระธรรมดาเนี่ยยังไม่เท่าไหร่พอมีตำแหน่งอะไรขึ้นมานี่เป็นผู้ปกครองขึ้นมาก็ด่าเป็นพูดเป็นด่าเป็นตื่นเช้าขึ้นมาพูดแล้วด่าแล้ว ก็เลยบอกว่าอ้าวท่านแต่ก่อนไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยนะว่าไม่รู้อะไรละมันวุ่นวายไปหมดแต่ละวันแต่ละวัน คือการที่เราไปพูดเป็นพูดด้วยวาจาที่หยาบที่คายอย่างนั้นใช่ว่าเหตุการณ์ต่างๆมันจะดีขึ้น ก็หาไม่ได้มันก็ยิ่งเลวร้ายลงเพราะว่าไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าคน ไม่ว่าใครที่ไหนก็แล้วแต่ก็คงจะไม่อยากได้ยินได้ฟังคำพูดที่ร้ายๆ ไม่อยากเห็นการกระทำที่ร้ายๆก็อยากเห็นการกระทำที่ดีๆถ้าคนเราตื่นเช้าขึ้นมานี่ ก่อนจะลุกจาก ที่หลับที่นอนตั้งสติดีๆว่าวันนี้เราจะตั้งใจพูดด้วยคำพูดสุภาพอ่อนโยนจะยิ้มแย้มแจ่มใส ใส่ผู้คนทั้งหลายนะการไปติดต่องานการต่างๆมันก็ จะดีนะมันก็จะ ดีขึ้นแล้วก็ครอบครัวเราก็จะมีความอยู่เย็นเป็นสุขด้วยเพราะฉะนั้นการ ปรับปรุงนิสัยใจคอของเราเนี่ยเราสามารถปรับปรุงแก้ไขได้ บางคนมีนิสัยโหดดุร้ายก็ฝึกให้มีใจเมตตา คนไหนที่มีนิสัยที่ชอบเชื่อโน่นเชื่อนี่งมงายเนี่ยก็ หาหนังสือดีๆมาอ่านฝึกให้เป็นคนมีเหตุมีผลอยู่ใกล้ครูบาอาจารย์ให้ท่านแนะแนวทางอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเราอย่าลืมว่าเราอยู่ใกล้สิ่งใดแล้วก็จะเป็นเหมือนกับคนนั้นแหละเขาก็มาแนะนำเราเอาไปไปกราบไปไหว้ไปบูชาไปเสียเคราะห์ตอกเสียเคราะห์สะเดาะเข็นเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองอะไรอย่างนี้ เราก็จะงมงายไปกับเรื่องเหล่านั้น สิ่งต่างๆในชีวิตของเรามันก็จะไม่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องปรับปรุงแก้ไขจากการคิดการพูดการกระทำของเรานะเราสามารถแก้ไขปรับปรุงได้พิจารณาบ่อยๆตักเตือนตัวเองบ่อยๆแก้ไขอยู่เรื่อยๆมันก็จะดีขึ้นเองนะก็ฝากให้ท่านทั้งหลายนำไปพินิจพิจารณาเพื่อจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นดีขึ้นทุกๆวันธรรมะสวัสดีเจริญพร